มีเวลาน้อยจะใช้สอยยังไงให้มีประโยชน์ แอนนี่จากประสบการณ์ที่ออกกำลังกาย แบบ ไม่หักโหมสำหรับคนวัยทองหรือ สี่สิบ อัพนะคะ ก็สามารถแข็งแรง และ มีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้น นะคะ ก็ออกกำลังกายไม่จำเป็นที่จะต้องออกหนักหรือออกนานหรือใช้อุปกรณ์เยอะนะคะ สิ่งที่เราทำและ จะทำให้มีประโยชน์สูงสุดก็คือถ้าเรามีเวลาน้อย เราก็ออกกำลังกายแบบบ่อยๆ <laughs> ใช้เวลาออกกำลังกายให้บ่อยขึ้นนะคะ ให้ ให้เขาเรียกว่า ให้มีให้มีวินัยนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าการที่เราจะมาออกกำลังกายหนักๆเยอะๆนานๆน่ะมันไม่มีใครทำได้นะคะ ไม่มีอยู่จริงอ่ะ สำหรับประสบการณ์ของแอนนี่คือออกกำลังกายแบบ ไม่ต้อง ออกนอกบ้านนะคะ อยู่ในบ้านใช้อุปกรณ์น้อยนะคะ แต่ใช้ความสม่ำเสมอนะคะ ความมีวินัยนั่นเองนะคะ เพื่ออยากที่จะบริหารเวลา อย่างวันนี้แอนนี่ก็จะออกกำลังกายแบบยืดเหยียดคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อ เพราะว่า คอบ่าไหล่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกนกลางลำตัวหรือกล้ามเนื้อ เราต้องค่อยๆสะสมและค่อยๆบริหาร ค่อยๆกระตุ้นเขา วันนี้จะเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อทุกส่วนทั่วร่างกายนะคะ แบบฉบับคนมีเวลาน้อยและไม่ต้องการที่จะ มีปัญหาที่หัวเข่าของเรานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกนกลางลำตัวนะคะ คอบ่าไหล่หรือกล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ต้นขาและสะโพกและระบบเผาผลาญเราควรมีการกระตุ้นเขาในทุกๆวันหรือกระตุ้นเขาให้บ่อยๆนะคะ เพราะว่าการใช้กล้ามเนื้อไม่ต้องไม่ต้องแอนนี่จะเปรียบเทียบให้ดูว่า ถ้าเราใช้กล้ามเนื้ออย่างไม่ต้องอื่นไกลเยอะนะคะ เราสับหมูเราอาจจะโขลกพริกนะคะ เราใช้กล้ามเนื้อที่แขน สังเกตดูว่ารุ่งเช้ามานะคะ เราก็ยังรู้สึกว่าปวดเมื่อยเกร็งที่กล้ามเนื้อของเรา เป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อของเราไม่เคยถูกใช้งาน การที่จะทำให้กล้ามเนื้อของเราจดจำและและไม่ปวดเมื่อยปวดเกร็งนะคะ ก็คือการต้องกระตุ้นและทำ บ่อยๆ ทำแบบสม่ำเสมอนะคะ ให้เขาจดจำนะคะ ให้ให้กล้ามเนื้อค่อยๆฟูขึ้นนะคะ ค่อยๆแน่นขึ้นนะคะ ถ้าออกกำลังกายวันนี้แอนนี่ก็จะยืดเหยียดเบาๆนั่นเองนะคะ คอบ่าไหล่นะคะสำคัญหมุนคอเราจะตื่นเช้ามาเราอาจจะหมุนคอนะคะ ยืดคอบ่าไหล่หมุนหัวไหล่คอบ่าไหล่นะคะ หมุนสะโพกหมุนเอวนะคะ เอวของเราที่แข็งหลังของเราที่แข็งเอวตึงนะคะ ด้านข้างรู้สึกว่ามันยึดมันตึงเราก็ผ่อนคลายเขาด้วยการ ยืดเหยียดเขานั่นเองนะคะ ก่อนออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ อย่าลืมที่จะ warm up นะคะ กระตุ้นกล้ามเนื้อ นะคะ กระตุ้นกล้ามเนื้อ อย่างวันนี้การออกกำลังกายนะคะแอนนี่ก็จะกระตุ้นกล้ามเนื้อที่ต้นขา ต้นขาและ แขน นะคะ นี่ก็จะเป็นการย่อลงมาเล็กน้อยนะคะ เปิดปลายเท้า เปิดปลายเท้าออกแล้วย่อ ย่อเข่าลงเล็กน้อย เพื่อนๆก็อาจจะ ย่อเท่าที่เราจะย่อไหวนะคะ เสร็จแล้วยืด วิธีการเกร็งนะคะ เราก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของเราได้ใช้ กล้ามเนื้อนะคะ เพราะว่าการเกร็ง การเกร็งก็คือการที่เราได้กระตุ้น ได้ใช้งานกล้ามเนื้อนะคะ เราได้กระตุ้นเขานั่นเองนะคะ โอเค ยืดเหยียดมา ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ และแอนนี่จะ บริหารนะคะ ทั่วร่าง ด้วยการ ไม่กระโดดนะคะ ไม่กระโดด ก็จะก้าวขา ก็จะยืนนะคะ ยืนและ หย่อนสะโพกของเราเล็กน้อยนะคะ และถ้าใครมีกำลังเราก็อาจจะ ยกเข่าขึ้นนะคะ กลับลงมาที่เดิมนะคะ กลับลงมาที่เดิมนะคะ และ หย่อนก้น ยื่นก้นของเรา ยื่นสะโพกไปข้างหลังนะคะ ถ้าใครมีกำลังก็อาจจะดึงขึ้นนะคะ ท่านี้ก็จะได้กล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องถ้าเรา เกร็งหน้าท้องนะคะ กล้ามเนื้อสะโพกและต้นขาก็จะถูกใช้งานนะคะ ฮุบ เทคนิคที่จะไม่ทำให้เข่าของเราบาดเจ็บนะคะ เราก้าวขาให้กว้างเล็กน้อย ให้กว้างเล็กน้อย แล้วเปิดปลายเท้าไว้นะคะ ก่อนที่เราจะย่อนะคะ เราก็หย่อน ดึงสะโพกไปข้างหลังเล็กน้อยนะคะ แล้วโน้มตัวลงมานะคะ แล้วเข่าเราจะไม่เลยปลายเท้า น้ำหนักก็จะไม่กลับไปอยู่ที่เข่าของเรานะคะ ใช้วิธีการ โน้มตัวลงมาเล็กน้อยนะคะ ยื่นสะโพกไปข้างหลังเล็กน้อย และค่อยๆหย่อน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิค การได้ใช้ กล้ามเนื้อที่สะโพกและต้นขานะคะ ไม่ต้องดึงจังหวะให้เร็วมากนะคะ เพราะเราต้องการที่จะโฟกัสด้วยการ เกร็ง ที่ กล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องของเราบ้างนะคะ ได้กระตุ้น ท่านี้ก็จะเหมาะกับสาวๆที่ไม่มีปัญหาเรื่องหัวเข่าและก็ แกนกลางลำตัวแข็งแรงแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะทรงตัวได้ยืด ออกกำลังกายในท่าต่างๆ โดยที่เราไม่ต้องจับอุปกรณ์หรือ ใช้แรงต้านของเราเองแบบสูงสุดนะคะ ก็จะดีมากๆเลย ก็จะใช้แรงต้านแบบได้ผลที่ดีมากๆ แต่สำหรับคนที่ ยังแกนกลางลำตัวไม่แข็งแรงนะคะ หัวเข่า ไม่แข็งแรงพอนะคะ แต่อยากมีกล้ามเนื้อนะคะ อันนี้แนะนำให้เรา เกาะผนังไว้นะคะ เกาะผนังไว้นะคะ เราก็ ห่างออกจากห่างออกจากผนังนะคะ เสร็จแล้วเราใช้วิธีการดันกำแพงเอาไว้นะคะ และค่อยๆหย่อนก้นนะคะ ดึงก้นของเราไปข้างหลังเล็กน้อย แล้วค่อยๆโน้มตัวลงนะคะ เกร็งหน้าท้อง และใครอยากที่จะ advance ขึ้นไปนะคะ อยากที่จะเพิ่มสะโพกด้านข้างนะคะ คือกระชับสัดส่วนสะโพกด้านข้าง หรือกระชับต้นขานะคะ อันนี้ก็แนะนำให้ เราดันกำแพงไว้อย่างนี้นะคะ ตัวเราห่างห่างออกจากกำแพงนะคะ เสร็จแล้ว เราอาจจะ เตะขาขึ้นนะคะ เพิ่มแรงเหวี่ยง เกร็งหน้าท้องค่ะ ทำช้าๆนะคะ เกร็งหน้าท้อง ขาไม่ได้ขึ้นอยู่ที่เราจะยกขาสูงและจะได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ เราโฟกัสด้วยการเกร็งกล้ามเนื้อที่หน้าท้องและ โฟกัสด้วยการดันกำแพงไว้นะคะ ก็จะเป็นการทรงตัวทรงแกนแกนกลางลำตัวของเรานะคะ ขยับอีกข้าง นะคะ วิธีนี้ก็จะดีสำหรับ สาวๆที่ ยังทรงตัวเองไม่ได้นะคะ แกนกลางลำตัวยังไม่แข็งแรงนะคะ เราก็ใช้แรงต้านของตัวเองเยอะๆนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ท่านี้ก็จะดีสำหรับคนที่ไม่ต้องการ ที่จะย่อเข่านะคะ ก็จะดีมากๆ เผาผลาญได้ดีถ้าเรากระตุ้นกล้ามเนื้อบ่อยๆ ใช้เวลาน้อยนะคะ จัดสรรเวลาดีๆ มีเวลาน้อยแต่สามารถออกกำลังกายได้นะคะ ใช่ว่าการออกกำลังกาย เยอะหนักหรือนาน จะมีผลลัพธ์เสมอไป ไม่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 ใช่ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ดีเสมอไปนะคะ แต่การที่จะทำให้มีผลลัพธ์ที่ดีคือการทำให้ร่างกายของเราจดจำทำให้กล้ามเนื้อของเราจดจำคือการทำบ่อยๆนะคะ และกล้ามเนื้อของเราก็จะถูกกระตุ้น ก็จะทำให้เราอะ ทำได้ ดีมากขึ้นมากขึ้นไปในทุกๆวัน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วก็ลองทำกันดูนะคะ ลองลองออกกำลังกายกันดูนะคะ ลองใช้แรงต้านของเราเองดูก่อนนะคะ ว่า ถ้าเรายิ่งใช้แรงต้านของตัวเองมากเท่าไหร่นะคะ แกนกลางลำตัวการทรงตัวของเราก็จะมีประสิทธิภาพดี ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป และเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วคุณจะไม่พลาด คลิปดีๆที่แอนนี่จะนำเสนอ อย่าลืมไปออกกำลังกายกันนะคะ